เก้า
สวัสดีครับ คลิปนี้ช่อง MUTELU จะมาวิเคราะห์
แปดเก้าหนึ่งห้า
เก้า
พระสายวัง
ห้า
ค่ะ แอดมาเลยค่ะ
กับ
เดี๋ยวก็ป้าหมู
โทรไปนะ
กูรูผู้รู้
รับค่ะ
โทรไม่ต้องรับนะฮะเบอร์ของผมนะครับ
พระสายวังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าพระสายวัง
ติดติดใจอะไรเบอร์เนี้ยจาก
ไปถึงไหนนะครับ
เอาไว้ผม
แต่ละตัวก่อน
ค่ะ ในระยะนี้นะคะ คนเริ่มหันมาเล่นพระสายวังเก่าๆนะคะ
ครับ
แล้วรวมถึงไม่ใช่เฉพาะพระนะคะ อ่า รวมถึง อ่า หลายอย่าง หลายอย่างนะคะ
ครับครับ
ที่ว่าของเก่าๆสายวังเนี่ยออกมาโชว์ให้เราเห็น ซึ่งเราบางครั้งเนี่ยเราไม่เคยเห็นเลยนะคะ เราก็ได้เห็นแล้วได้จับได้ต้องเนี่ย เอ่อ ป้าหมูดีใจค่ะที่ว่า
ครับ
เอ่อ ทุกคนตื่น อันนี้พูดตรงๆเลยนะคะ ตื่นพระสายวัง เพราะป้าหมูเป็นผู้หญิงคนแรกที่นำพระสายวังออกมาให้แก่ เอฟ ซี รับทราบค่ะ
ป้าหมูครับ การที่เราเรียกเราพระสายวังสายวังเนี่ย เป็นการที่ดึงฟ้ามาอยู่ใน หรือมันเป็นสายวัง
ไม่ไม่ใช่ค่ะ
ฟังให้เข้าใจนะอ่ะยังไง
อ่าไม่ ไม่ ไม่ใช่ดึงฟ้าเข้ามาอยู่ที่เรานะคะแต่ว่าฟ้าท่านประทานให้เรามากกว่า
ครับ ครับอืม
ค่ะ พระ พระ อันนี้เรียกว่าท่านเปิดให้เรานะคะแล้วก็ที่เปิดหีบมาแต่ละหีบ
ครับ
แต่ละอย่าง แต่ละสิ่งที่เรามองเห็นกันนะคะ ไม่เคยเห็นก็มีนะคะอย่างที่เคยคุยกับคุณไตรเทพไปแล้วบ้างนะคะ
ครับ
เอ่อ กล่องซิกาเรตค่ะอาจารย์คะ
ครับ
นะคะ ของ เอ่อ เสด็จพ่อรอห้า
ครับ
โอ้โห มาทั้งกล่องเลยนะคะ และทองคำเลยนะคะ
ครับ
แล้วไม่ให้ได้ที่หนึ่งได้ยังไง ซึ่งเราเนี่ยขนาดจับแล้วเนี่ยน่าขนลุกเลย คูณเก้าเลยนะคะ จริงๆค่ะ แต่ได้ ได้ ได้เห็นในงานแต่ละงานที่ ที่ เอฟ ซี เอามาส่งเนี่ยนะคะ เอฟ ซี บางคนนี่ไม่กล้า ไม่กล้า เพราะว่ากลัวว่า เฮ้ย ไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่ คือป้าหมูก็มีอุปกรณ์การ เอ่อ ตรวจเช็คทั้งทองคำและก็ตรวจเช็คเนื้อพระยุบย่นเหมือนกับพระสมเด็จเหมือนกัน เหตุผลเพราะว่า อืม พระสายวังก็มาจากพระสมเด็จค่ะ
ครับ
นะคะ แล้วก็จะมาลงรักปิดทอง แล้วก็ใส่เพชรใส่พลอย ซึ่งตอนนั้นเป็นเรียกว่าแก้วนะคะ เรียกว่าแก้ว แก้วสารพัดนึกเลยนะคะแก้ว
ครับ ป้าหมูครับ พระสายวังเนี่ยยังอยู่ในมือราชนิกุลที่เขาไม่เปิดเผยเยอะไหม
ยังมีค่ะ ยังมีอยู่ในราชนิกูลอยู่นะคะเอ่อ
ครับ
หลายราชนิกูลที่ไม่ยอมเปิดเผย เพราะว่าไม่ยอมเปิด เปิดตัวว่างั้นเถอะนะคะ
ครับ
ก็ได้ส่งเลขาบ้าง หรือว่า <laughs> ผู้ใกล้ชิดเนี่ยนะคะ
เอาเอาพระมาส่ง
ส่งเอาพระมาส่งค่ะ อันนี้
คือถ้าเราไปงานประกวดเนี่ยเราสังเกตได้
สังเกตได้เลยค่ะสังเกต
ว่าราชนิกุลเนี่ยเขาส่งเขาส่งลูกน้อง
ใช่ใช่เพราะ เพราะจะไม่มี ไม่มีของพวกนี้อยู่ อยู่ในมือชาวบ้านเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยโสโอชามหรืออะไรก็แต่นะคะ แต่ นั่นนะคะก็จะจะเป็นอะไรที่เราจะตื่นตาตื่นใจ เพราะฉะนั้นพระสายวังณขณะนี้นะคะ
วันนี้
ราคาก็ดี แล้วก็คนก็นิยมชมชอบรวมทั้งต่างต่างประเทศด้วยนะคะตรงนี้ พระสายวังนะคะ
ป้าหมูองค์ที่วันนี้แฝงอะไรมา
สมเด็จค่ะ
อ่า
สมเด็จ
นี่นะครับทั้งเป็นเครื่องประดับทั้งเป็นเครื่องรางปกป้องได้
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
อาจารย์ปู่ครับในฐานะที่ศึกษาหรือเป็นการประเมินพระสายวังเนี่ยที่ตอนนี้ออกมาเยอะแยะแล้วถูกปรามาสอาจารย์ปู่มองว่าไงครับ
อืมจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ตามมานะครับก็คือเป็นร้านพระที่
เขาไม่มี
อ่าร้านใหญ่ที่เขาไม่มี
เขาไม่มีเขาไม่เคยเห็น
ไม่รู้จัก พอไม่รู้จักปุ๊บเนี่ยทุกอย่างก็ไม่ใช่หมด ซึ่งมันซึ่งไม่ถูกต้องนะครับแต่เดี๋ยวนี้ ปัจจุบันเนี้ยเทคโนโลยีหรือว่าแม้กระทั่งการที่เริ่มมีคนที่ให้ความสนใจเริ่มมีการศึกษาหาความรู้มากขึ้นความจริงเริ่มปรากฏ
อ่า
มีครับนะคนปามาก็จะเริ่ม เงียบไปเองครับ
เงียบเอง
ครับ
หายไปเอง
อาจารย์ปู่มองว่าพระสายวังนี่จะราคาดีไหม
ดีขึ้น
ก็แน่นอนครับอะไรที่เป็นของไทยอ่ะนะครับผมใช้คำนี้เลย
ครับ
พระเครื่องไทยทุกประเภทหนึ่งเดียวในโลก นะครับที่ผมกล้าพูดนี้เพราะอะไรและอีกอย่างหนึ่งชาวต่างชาติให้ความสำคัญและสนใจมาก
ครับ
เรื่องก็มีอยู่ว่า เมื่อปีที่แล้วนะครับทางสำนักงานประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ และนายหน้าแห่งประเทศไทย เชิญผมและอาจารย์รังสรรค์ต่อสุวรรณขึ้นไปบรรยายเรื่อง พระเครื่องไทยนี่แหละฮะ
ครับ
บอกพระเครื่องไทยที่มีราคาที่ค่อนข้างจะสูงใช่ไหมบอกใช่ครับเพราะเป็นของที่หายากล้ำค่าเขาก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเขาไปในตลาดที่ไทยเนี่ยทำไมองค์นี้มันถูกมันแพงมันนี่มันแพงมันไม่นิ่งอ่ะมันไม่มาตรฐาน
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ดีมากผมได้มาเจอกับท่านอาจารย์ไพศาลก็ปรึกษาหารือคุยกันว่าต่อไปนี้มันน่าจะต้องมีมาตรฐาน
ราคามาตรฐาน
ราคามาตรฐานโดยพิจารณาจากปัจจัยหลายอย่างเราเรียกว่าการประเมินราคาพระเครื่อง
ครับ
นะครับอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้
ความมาตรฐานของพระ
อ่าครับผม
ต้องมีมาตรฐานของพระก่อน
ต้องมีครับ
แล้วก็ถึงมาราคา
ถูกต้องครับ
จะมีการประเมินและจะประเมิน
แน่ละฮะแน่ละแน่ครับ
ราคาราคามาตรฐานพระมาตรฐานก่อน
ครับ ถูกต้องฮะ
แท้มาตรฐานแล้วถึงราคามาตรฐาน
ถูกต้องครับอ่ามีหลักการกระบวนการ
เดี๋ยวเรา อาจารย์ไพศาลครับ มองพระสายวังว่าไงบ้างครับ
อย่างผมความคิดผมนะครับ อย่างที่เขาบอกว่าพระสายวังพระยี่เกพระยี่เก อะไรต่างๆประดับเพชรประดับพลอยแต่ที่ทราบเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นพระที่ใครก็อยากมีอยากได้นะครับ เนื่องจากว่าจากการที่ได้ความรู้คนนู้นบอกต่อมาคนนี้บอกต่อมา เพราะอะไรครับพระสายวังเป็นการผ่านพิธี พิธีปลุกเสกหลุมนะครับไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่การสร้างกัน
ใช่ครับ อ่า
อาจารย์มอง
ง่ายๆวาระการสร้างแต่ละวาระวาระมีงาน
ค่ะ
ที่สำ สำคัญ
ถูกต้องครับ
อาจารย์มองว่าประวัติศาสตร์ชัดเจนกว่าพระสายบาเจ้าบ้านอีก
ใช่ค่ะ
ชัดเจนครับ เพราะว่าเป็นเป็นกรณีวาระอะไร วาระอย่างเช่น สองสี่หนึ่งหนึ่ง ในว่าเรื่องอะไรเฉลิมฉลองรัชกาลที่ห้าขึ้นครองราชย์
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่า
ถูกต้องครับ
แล้วก็อย่างสองสี่ศูนย์แปด
ศูนย์แปดนี่เลิก
รัชกาลที่ห้าทรงโสกันคนจุด
อ่า
ใช่
เขาจะเป็นวาระวาระหนึ่งหนึ่ง
เก้าบทเอง
ขึ้นครองราชย์ครั้งแรก แล้วก็มาหนึ่งหกขึ้นครองราชย์ครั้งที่สอง
ต้องครับ
สองห้ากรุงเทพครบสองร้อยปีไอ้ครบร้อยปี
ครับ
แล้วก็สามหกตอนที่ในการที่อาอาณานิคมต่างๆเกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เป็นตรงกับรัชสมัยอะไรอย่างวาระหนึ่ง แล้วก็มาสองสี่ห้าหนึ่ง สองสี่ห้าหนึ่งนี่รัชกาลที่ห้าขึ้นครองราชย์ครบสี่สิบปี รัชกาลที่ห้าขึ้นครองราชย์สองสี่หนึ่งหนึ่ง พอสองสี่ห้าหนึ่งบวกอีกสี่สิบปี ก็มีงานเฉลิมฉลองสองสี่ห้าหนึ่งแล้วก็สร้างพระบรมรูปทรงม้าในปีเดียวกันในสองสี่ห้าหนึ่ง
สองสี่
เพราะฉะนั้นวาระการสร้างสายวังเนี่ยพระที่เรียกพระสายวังมันชัดเจน
ชัดเจน
จะเป็นยุคนี้ยุคนี้ ทีนี้เราก็มาคำนึงถึงกันอีกว่าอ้าวพระสายวังมีทันปู่โตทันสมเด็จโตกับไม่ทันสมเด็จโต
ครับ
อ่า
แต่ตอนหลังเขาเริ่มมีความคิดพระสายวังเนี่ยใครก็อยากได้ ถึงไม่ทันสมเด็จโตแต่พิธีการปลุกเสกดีมาก
อยู่ในวัง
ต้องครับ
พิธีหลวง
พิธีหลวงนะครับพิธีหลวงใหญ่นะ
เขา
พิพิธีหลวงค่ะ
ฮะ
พิธีใหญ่ครับ
ใหญ่นะครับ
จากนั้นคนที่ที่ไอคนที่มีพระสายวังไม่ต้องไปฟังคำปรามาสเพราะว่าเราใหญ่กว่า
ใช่
สวยกว่า
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ถ้า ถ้า
ป้าหมูเนี่ยจะทำให้การที่ว่าจุดประกายขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
จุดประกายขึ้นมาเรื่อยๆ
เราเริ่มชัดเจนขึ้นแล้ว
ค่ะ
อยากสัมภาษณ์ราชนิคุณสักคนหนึ่งป้าหมูติดต่อให้ได้ไหมว่าเขาว่ามี
เขาไม่ยอมปรากฏตัวสิคะ มีค่ะ นี่ นี่พูดตรง ๆ นะคะ
<laughs> มี
มีค่ะ มีจริง ๆ ไม่ ป้าหมูนี่ศีลห้าครบค่ะ ไม่โกหก มีจริง
อืม
ๆ ค่ะ
ครับ
บอกเลย
นี่นะครับใครใครที่ไปฟังเสียงอีกฟากหนึ่งนะครับนี่ฟากนี้เขาบอกว่าเขาเจอราชนิคุณยังมีตัวตน
มีตัวตนค่ะ มีตัวตน แล้วก็ยังมีพระสายอื่นอีกนะคะ แต่ว่า อ่า สายวังก็เก็บไว้เยอะนะคะ
<laughs> สายวังนี้ออกแบบวิลิศมาหลามากเลยเลยป้าหมู
โอ้โฮ มีที่ไหนนะคะที่จะเอาแก้วมา มาเจียระไนได้ขนาดนั้นนะคะ
ใช่
อ่า
นะคะ สนิมพิมพาภรณ์ ที่เราเรียกสนิมพิมพาภรณ์นี่เป็นคำโบราณที่เขาเรียก
อ่า ครับ
เครื่องแต่ง
สนิมพิมพาพร
เนี่ยค่ะที่เขาแต่งมาเนี่ย เนี่ยนี่คือกรอบพระที่เขาแต่งมาเนี่ย
เออ
ก็ ฝีมือเป็นยังไงนะคะ
อัน กรอบพระนี่กรอบพระบทยุคนั้นเลย
โบราณ อา อันนี้กรอบพระยุคนั้นค่ะ โบราณ อันนี้จริง
ประณีตละเอียดประณีต
ๆ ค่ะ ค่ะ ความละเอียดประณีต แล้วก็เพชรพลอยอะไรเนี่ยนะคะ ถึงแม้จะเป็น เอ่อ ทั้งแก้วทั้งหยก แล้วก็ เอ่อ มี เขาเรียกว่าทับทิมอะนะ
ครับผม
ค่ะ หลายสิ่งหลายอย่าง เพราะว่ามีผู้ที่ถวายมา เขาเรียกว่าอะไรคะ แต่ละหัวเมืองค่ะ
บรรณาการ
แต่ละหัวเมือง
รัตนาการ
เครื่องบรรณาการ
ครับ
อะ ใช่ค่ะแบบ
เครื่องรัตนาการ
ค่ะ แล้วก็
ต ครับ ตอนนั้นเราต้องนึกว่าประเทศเรายังยังไม่เลิกทาสนะครับ
ใช่โอยุครุ่นอย่างฮะยุค
ยังค่ะ
มาเลิกท่าตอนสองสี่รัชกาลที่ห้าสองสี่
อืม
รัชกาลที่ห้า
สี่หกสองสี่สี่แปดแล้วล่ะ
ปลายปลายแล้วครับ
อ่า
เพราะฉะนั้น
ไปปลายแล้วไปปลายรัชกาลที่ห้าแล้ว
อย่าลืมว่าตอนนั้นนะคะ ช่างที่ทุกคนที่ ที่ทำเนี่ย ไม่ใช่ช่างเฉพาะ สิบ หมู่นะ สิบ หมู่ หนึ่ง หมู่จะมีกี่ร้อยคน หนึ่งหมู่ที่สอง
หลายช่างเลยนะมีช่างปั้นช่างแกะช่างเป็นช่างวาด
ช่างมีทุกอย่างค่ะทุกช่าง ช่าง
ซอย
ทุกอย่างเลยค่ะ
มีหมดมีมี
ค่ะ
ช่างปั้นซ้ายช่างปั้นขวาอีก
เพราะฉะนั้นความงดงามจึงมีอยู่ที่อยู่สายวังค่ะ
มีซ้ายมีขวาอีก
อันนี้บอกตรงๆว่า ถ้าสายวังน่าเล่นมาก ดูเมื่อไหร่ก็ไม่เบื่อค่ะ
และที่สำคัญทานโทษนะฮะโดยเฉพาะพระสมเด็จเนี่ยรูปพิมพ์ทรงเนี่ยอิงระหว่างวัดระฆังกับสายวังมาก
มีเสน่ห์
ถูกต้อง
จะเห็นได้เลยว่าเป็นของหลวงวิจารณ์ก็มีพระสุภาแต่ว่ามาปลุกเสกสายวังก็มี
อ่า อ่า
แล้วก็ของหลวงวิจิตรนิรมนเนี่ยและส่วนใหญ่เนี่ยพระที่เป็นรูปสมเด็จพิมพ์ใหญ่ของสายวัง
วิจิตรนฤมล สายวังจะเป็น
จะเป็นพิมพ์ของหลวงวิจิตรนิรมนหมดเลย
ใช่ค่ะ เป็น เป็น เป็นทรงพิมพ์ใหญ่ค่ะ
เป็นหลวงวิจิตรหมดเลยเพราะว่าเขาจะโยงกันระหว่างวัดระฆังกับสายวังมากพิมพ์ทรงพระถ้าคนเป็นวัดระฆังเนี่ยเห็นปั๊บเรารู้เลยว่าของสายวังที่หลวงวิจิตรออกแบบ
ป้าหมูสายวังเนี่ยมีวังไหนบ้าง
นะ
วังหน้าวังหลัง
วังหลังก็มีค่ะมี
มีสามวัง
สาม วัง
วังไหนบ้างครับ
วังหลวงวังหน้าวังหลัง
ค่ะวังหลวง
ครับ
วังหน้าวังหลัง
วังหลังผู้ครองวังหลังแค่ละองค์เดียวอย่างที่อ่าที่มุกอะไรเนี่ยเป็นหลานของรัชกาลที่หนึ่งลูกของพี่สาวรัชกาลที่หนึ่ง
ค่ะ
วังหลังมีมีมีชุดมีองค์เดียว
พอจบ มีองค์เดียว แล้วก็เลิกเลยอยู่ที่ศิริราชเก่า
ใช่ ๆๆ
วังหลังอยู่ศิริราชเก่า
ๆๆใช่
พระพระพระชุดวังหลังไม่ค่อยสวยเพราะทุนน้อย
ไม่ค่อยสวยค่ะ เพราะทุนน้อย
ทุนน้อย
แต่ตระกูลวังหลังนี่ตระกูลใหญ่ๆเยอะนะครับ
เยอะค่ะเยอะ
ครับ
มีปาลากวงศ์เสนีวงศ์อิสรางกูล
ปะ ใช่เสนี ใช่ๆ
พวกนี้ตระกูลวังหลังนะครับ
ๆ
เฮ้ยแสดงพวกนี้เขาต้องมีพระนี่ แต่เขาไม่บอก
โอ้มีสิครับมีครับ
มีมีสิคะ มีสิคะ
มี
มี มี
พวกนี้จะโยงเนี่ยอย่างอิสลางกูลนี่ก็จะโยงกับที่อาจารย์สมพงษ์วินิตอะ
ครับ
ที่สุกรมุก
ครับผม
สุกรมุกกันแหละ
อ่า
นั่นเขาโยงกันเพราะตามณีเนี่ยที่ตาอาจารย์สมพงษ์เรียกตามณีมณีเนี่ยแหละเนี่ยมณีนี่คือไปได้กับทางอิสลางกูล
อ่า อ่า อ่า
มณีนี่คือสุกรมุก
ครับ
ตามณีเป็นต้นตระกูลของสุกรมุกอาจารย์อาจารย์สมพงษ์พินิจวินิตเนี่ยเป็นลูกเป็นเป็นหลานของหลวงกาลามัยนฤมิตหลวงกาลามัยนฤมิตนี่ชื่อเหลี่ยม
สุกรมุก
สุกรมุก
ครับผม
แล้วซึ่งเหลี่ยมเนี่ยไม่ได้มีนามสกุลนะ
อ่า
มามีนามสกุลตอนของรุ่นลูกคือตามณี
อ่า
ที่เป็นทางโยงกับอิสลางกูล
ใช่ ทาง ทาง ทางเหลี่ยม
ถ้าท่านเรื่องประวัติศาสตร์อันนี้
ทางเหลี่ยม ทาง ทางนี้เลยนะคะ ต้องต้องบอกว่า
โอ้อาจารย์ชัดเจนมาก
ค่ะ
ดีนะดีนะลุงจุกยังอยู่
คุณคุณถลิง ถลิงสุวรรณทัศน์
ดีนะลุงจุกยังอยู่
เออ
ค่ะ
ถ้าลุงจุกลุงจุกเป็นตัว
ก็หนึ่งในถลิงสุวรรณทัศน์นี่ก็ยังอยู่ในในสายวัง
แล้วบาง แล้วแล้วบางครั้งเนี่ยคนเก่าเนี่ยนะผมจะวิเคราะห์ออกเลยว่าคนเก่าที่ออกมาบรรยายเนี่ยนะอายุแปดสิบกว่าเนี่ยอะไรต่างๆผมจะทราบทันทีแล้วท่านพูดถูกพูดผิด
อ่า
ผมรู้ด้วยนะ
เพราะเพราะว่า
ไอ้แสดงว่าตาจุกนี่ลุงจุกนี่พูดถูกดิ
ไม่ใช่แม้แต่อาจารย์สมพงศ์ก็
เพราะ อ่า
เรายังไม่อยากพูด
อ่า
ค่ะ อันนี้เข้าใจค่ะ
เพราะผมจะรู้ว่าแกก็แปดสิบกว่าแล้ว
ครับ
แต่ความรู้ที่ถ่ายทอดบอกบอกบอกกันมาบอกกันต่อๆมาต่อๆมาแล้วก็ท่านก็มาพูดพูดพูดแต่ถ้าผมผมผู้ศึกษาไง
อ่า
นักวิชาการว่าใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าเพราะผมถึงรู้ว่าตำราที่เขียนแต่ละเล่มแต่ละเล่มเนี่ยถูกผิดผมยังรู้เลย
เอ้ย เอ้ย อาอาจารย์อาอาป้าหมูครับตระกูลของวังหน้าเนี่ยเป็นตระกูลไหนบ้างครับอาจารย์อาจารย์ตระกูลของวังหน้า
วัง วังหน้าเนี่ยก็ก็พูดง่ายตั้งแต่อ่ากรมพระราชวังวสุรสิงหนาถ
อ่า
น้องน้องพระองค์เป็นเป็นพระอนุชาของรัชกาลที่หนึ่ง
ใช่
ครับ
นั่นองค์ที่หนึ่ง
ครับ
ทีนี้ วังหน้าองค์ที่สองพอรัชกาลเพราะหรือนายบุญมา
ครับ
พระสุรสิงหนาถเนี่ยกรมพระราชวงศ์วสุรสิงหนาถองค์ที่หนึ่ง
อ่า ครับ
พอท่านท่านสิ้นพระชนม์สวรรคตในปีสองสองอ่าสองสามสี่สองสามสี่หก นะสองสามสี่หกท่านสวรรคต แล้วก็ท่านรัชกาลที่หนึ่งก็แต่งตั้ง อ่าอิสราสุนทรก็คือรัชกาลที่สองขึ้นเป็นวังหน้าแทน
อ่า อ่า
มาเป็นวังหน้าแทนเท่ากับวังหน้าองค์องค์ที่หนึ่งเนี่ยอยู่ในรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยสององค์ละ
อ่า
บุญมากับลูกชาย พอรัชกาลที่สองอ่าพอพอรัชกาลที่หนึ่งสวรรคตรัชกาลที่รัชกาลที่สองซึ่งเป็นวังหน้าต้องกลับมาขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่สอง
ครับ
นี่วังหน้าองค์ที่สองก็คือองค์กรมราชวงศ์เสนานุรักษ์ เพราะเสนานุรักษ์นี่แหละคือบิดาของพระราชพระวเรศวริยาลงกรณ์
อ่า พระองค์พระ
เนี่ยแหละเสนานุ
เอ้ย
ปวเรศ
รักษ์เนี่ย
แสดงว่าตระกูลเหล่านี้มีพระพวกนี้หมด
โยงกันมาหมด โยงตามนี้ครับตรงเนี้ยถึงได้บอกช่วยย้ำช่วยแทนเสริมคุณอาจารย์แหม่มว่า พระกรมยาประเวศวริยาลงกรณ์นี่คือหลานชายแท้ๆรัชกาลที่หนึ่ง
อืม รัชกาลที่
ซึ่งเป็นลูกของเสนานุรักษ์เสนานุรักษ์เป็นวังหน้า องค์ที่สอง เสร็จปั๊บ
นี่
พอครั้งที่สาม พอมาองค์ที่รัชกาลที่สามขึ้นครองราชย์ วังหน้าองค์ที่สามก็คือ กรมราชกรมราชวังบวรมหาศักดิ์พลเสน ก็คือเป็นอนุชาของรัชกาลที่สอง เป็นอา อาของรัชกาลที่สาม แต่เท่ากับเป็นอนุชาของรัชกาลที่สองเพราะอนุชาเพราะรัชกาลที่สองเป็นพ่อไงรัชกาลที่สองเป็นบิดาของรัชกาลที่สามและสี่
เป็นเป็นน้อง
นี่นะครับก็ไปตามเอาเองนะครับพระสายวัง
อาจารย์คะ
ครับ
อยากให้อาจารย์ทำหนังสืออย่างนี้สักเล่มหนึ่ง
นี่
อันนี้ อันนี้เสริมด้วยนะคะ
ขอบคุณนะแม้แต่สมเด็จเนี่ยผมไปคุยกับอาจารย์ทำไมไม่ทำพระสมเด็จตำราเพราะอยู่ในสมองหมดเลยผมเดินตัวเปล่าๆผมไปคุยกับใครเนี่ย
ได้ อาอาจารย์จะไม่ใช่ค่ะ ได้ ได้คนรุ่นหลังจะได้รับทราบด้วยไงคะ อันนี้สม สนับสนุนนะคะ บอกตรงๆ
ป้าหมูทำหนังสือพระสายวังสักเล่มได้ไหมครับ
คะ
ป้าหมูเนี่ยทำทำหนังสือพระสายวังหน่อย
นี่ไง กำลังบอกเนี่ย <chuckles>
ให้ดีให้ดีมีตำราที่ชัดเจนมาแมทด้วย
ใช่ใช่ๆพระหมู
ตำราของป้าหมูอ่ะ มีตำราในยุคเพราะป้าหมูนี่ก็เดิมเขาก็คุกคีกับทางสายวังมา
เออ เคย ค่ะ
การพูดเนี่ย
ก็
คนระดับอย่างเนี้ย เหมาะมากว่าการพูดคำอ่าการสอนความรู้คำพูดที่ใช้มาแบบคนโบราณซึ่งในยุคนี้ยัง สนิมพิมพาพรอะไรพวกนี้
ใช้อยู่
สนิมพิมพาพร
สนิมพิมพาภรณ์นี่ก็คือเครื่อง
เครื่องประดับ
เครื่องประดับของนางในค่ะ นางในซึ่ง ซึ่งตรงนั้น
เขามีศัพท์มีศัพท์คำนี้เลยสนิมพิมพาพร
ไปเปิดพจนานุกรมดูได้
คือ
อืม
นะคะ
ถ้าคนอายุสามสี่สิบพูดนะ ถามว่าความน่าเชื่อถือกับคนแปดสิบพูดใครน่าเชื่อถือกัน
อ๋อศัพท์คำว่าสนิมพิมพาพร
ใช่ค่ะ
โทษครับตอนนี้ปีที่เท่าไหร่ครับโทษ
เป็นเป็นเป็นพระแบบ
แปดหนึ่งค่ะ
โอ้โหเก่งมากเนี่ย้นี่คือปูชนียบุคคลท่านหนึ่งนะ
โอ
นี่นะครับ
ความน่าเชื่อถือเวลาการพูดอะไรไป
ก็เดี๋ยวเจอกันวันที่สิบหกมีนา
สิบหกมีนา
โยกมีนา
มีนาคม
ค่ะเราเจอกัน
เดี๋ยวอาจารย์อาจารย์ไพศาลอาจารย์อาจารย์อาจารย์ปู่ก็จะไปให้ความรู้
อาจารย์ปู่ ค่ะ
ครับที่กำลังลง
ถ้าใครอยากส่งพระมาหาป้าหมู
ใช่ค่ะ
ครับ
เออ พระสายวังเอาให้แท้ไว้ก่อนนะครับ สบายใจได้ที่งานใหญ่พิธีใหญ่
สบายใจได้ ใหญ่ค่ะ ใหญ่
ใหญ่แน่นอนงานนี้
เรื่องพระสมเด็จต่างๆวันนั้นน่ะผมเป็นที่ปรึกษาใช่ไหมก็ถามได้ในวันนั้นใครสงสัยเรื่องพระสมเด็จอ่ะ
อ่า
อื
สามวัดสมเด็จสามวัด
ม
สมสมเด็จเนี่ยนะคะ
ถามได้
มาจากที่นี่เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ป้าหมูจะขอเป็นหนังสือสายวังอีกสักเล่มหนึ่งนะคะ ไม่ต้องอะไร เพื่อว่าไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานต่อต่อไป
อืม
เพราะว่าคำบอกเล่าของพวกเราเนี่ยจะสูญหายไปค่ะ เพราะจากจากที่น่าทำไหมคะ
ป้าหมูน่าทำนะ น่าทำครับน่าทำครับ
น่าทำนะคะ ค่ะ
เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยเนาะ อาจารย์ทำ
เขาจะรู้ ผมไปไหนก็จะรู้ผม
นี่นะครับ ขอบคุณป้าหมูขอบคุณอาจารย์ปู่ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ไพศาล
ขอบคุณมากค่ะ
เจอกันวันที่
สิบหกค่ะ
สิบหกมีนา
มีนาค่ะ
ห้องแตงทอง
ไปกันไปกันแต่หัววันหน่อยนะครับจะได้คุยกันเจอเจอป้าหมูเจออาจารย์ไพศาลเจออาจารย์ปู่
อ๋อ
เจอแน่ค่ะ
ถามได้
ได้ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการ
ตอบได้
ใครมีข้อสงสัย
คุยกันหน้าเวทีครับผม
ใครมีข้อสงสัยพระ
อาจารย์ไพศาลนะ
ครับ
ป้าหมูขอละ ช่วยทำเล่มเล็กๆก็ได้อย่างนี้ก็ได้ เพื่ออันนี้พูดตรงๆเลยนะคะ
ต้องต้องหาใครที่เป็นแบบสปอนเซอร์นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาหาหา
ใช่ใช่หาหาเนาะเนาะเนาะนะ
ได้เลยฮะแล้ว
แล้วเมื่อกี้
อืม
นะจริงๆนะ
เรื่องพระกิ่งพระกิ่งนะดูว่า อาจารย์ปู่มาถามผมมาถามผมเรื่องพระกิ่งอาจารย์นี่พระปีไหนปีไหนเดี๋ยวผมก็ผมก็ตอบให้เสร็จเรียบร้อยเสร็จปั๊บแล้วผมก็ถามว่าเดี๋ยวอาจารย์ปู่ผมเป็นอาจารย์พระสมเด็จนะครับมาถามพระกิ่ง
แหมอาจารย์ได้ทุกบ้านฮะเชื่อนะอาจารย์อาจารย์แน่นด้วย
ได้ทุกพระเพราะเชื่อเชื่อในอาจารย์จริงๆนะคะ
เชื่อครับเชื่อ
เพราะป้าหมูเนี่ยอยากอยากอยากพบตัวจริงแบบเรานั่งคุยกันอย่างนี้ปกติเราก็
ตัวพ่อเป็นตัวเนี่ย
เนี่ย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 ตัวร้าย
เนี่ยความหลังกับผมก็มีความหลังกับผมอยู่
เยอะ
โอ้โห
เยอะป้าหมูดูทุกไร
นี่
เนี่ย
นั่นหรอก
นี่นะครับ
ตัวเขานะป้าหมูวันที่ผมทำคลิปที่ผมอยู่สวดพระ
ฟัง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 
ค่ะ
ผมสวดพระอยู่ที่รัชโยธินที่ เอส ซี บี อ่ะ
ค่ะ
แล้วผมว่านัดเขามาทำคลิปกับผม
ค่ะ
นัดเป็นมั่นเป็นเหมาะเรียบร้อยปรากฏว่าถึงเวลาแล้วรอแล้วรอเล่าท่านไม่มาสักที ปรากฏว่าส่งข่าวมาวันนั้นถูกจับ
ถูก นุ่งผ้าขาวม้าอยู่
แล้วที่สำคัญแหมภาพนั้นยืนผ้าผ้ากำม้าหน้าบ้าน
นะครับ
นุ่งผ้าขาวม้า
เฮ้ย มันไม่ไม่
ผมเห็นแล้ว
ป้าหมูก็เห็น
ไม่ใช่ มันบอกระบบศักดินาผมเป็นข้าข้าผู้ใหญ่อะจะแต่งตัวยังไงได้ถ้าใครเข้าพบผมต้องแต่งตัวดีๆ
แล้วแล้ว ยืนยืน
เอ้ย
เอ
ยืนทำหน้ายืน
เอ้ยใช่ไหม
อใช่เนอะใช่เนอะ
ยืนใส่
คือตำรวจจะไปหาผมเนี่ยนะครับ
นุ่งผ้ากำม้าหน้าไม่รู้ไม่ชี้เลยนะ
ต้องแต่งตัว
เฉย
หน้าไม่รู้ไม่ชี้
เต็มเครื่องแบบ
เครื่องแบบมาให้ดี
ต้องเป็นเครื่องแบบให้ถูกต้อง
อ่าเราสบาย
ต้อง
ต้องต้อง
สบาย
ผมผมสบายสบายเป็น
เราสบายสบาย
แล้ววันนั้น
เจ้าขุนมูลนาย
แล้วสรุปก็คือวันนั้นทำคลิปผมก็ชวด
ชวดไม่ได้ทำคลิป
ชวด
เออ
ชวด
ฮะมันบ่งบอกว่ามันศักดินา
แต่แต่สำเร็จฮะตอนหลังแกนัดมาใหม่
ใช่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 
ใช่ค่ะค่ะ
นัดมาทำใหม่ตอนหลังแกนัดมา
ขอบคุณมากครับผม
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
นี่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 อัดไปด้วยเหรอเนี่ย
อัดอัดอัด
เอา
ผมจะได้รู้ว่าความรู้สึกของคนวันนั้นได้ถูกอย่างงี้
เอา
อ๋อ
มันเป็นประวัติศาสตร์
แล้วมันเจอตัวเจ้าตัวอีกวันนั้นพอดีอีกวันนัดหมาย
อาอาอาจารย์ไพศาลฉุนเหมือนผมไม่มาเนี่ย
ไม่ได้ฉุนคล้ายๆว่าก็บอกไว้เรียบร้อยเอาถ้าพอรู้
มานัดไม่เป็นนัด
ไม่ไม่ใช่เมื่อเขาเจออย่างนี้เราไปฉุนไปฉุนเขาได้ไหม
ชุนได้ยังไงเพราะว่า
ต้องต้องเข้าใจ
สงสาร
เนาะ
เหตุและผล
เขาด้วยซ้ำอีก
ค่ะ
เหตุและผล
แอบสงสารอีกเอา
นี่นะครับวันวันที่ผมถูกจับนัดอาจารย์ไพศาล
อื ม
อาจารย์ไพศาลรอ
วันนั้นเลยแหละ จำไม่ลืมเลย
จำไม่ลืม
ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
คร
ครับยินดีคัรับยินดี
บ